น้องแม็กเวลอ้อนแม่ถามถึงน้องค่ะ ต้องบอกว่าทางด้านของลูกชายคนโตของซาร่าคาซิงกินีหลุดถามแม่ถึงน้องอีกคนค่ะ ยิ่งโตยิ่งหล่อและน่ารักจริงๆนะคะสำหรับแม็กเวลลูกชายซาร่าที่แฟนคลับได้เห็นพัฒนาการความน่ารักผ่านทางโซเชียลบ่อยครั้ง ล่าสุดนี้น้องแม็กเวลพร้อมกับเอมิลี่ก็ได้จูงมือคุณแม่ไปร่วมรายการค่ะ บางช่วงบางตอนที่น้องแม็กเวลก้มนอนไปที่ตักแม่ซาร่าเมื่อถามว่าทำอะไรแม่บอกกำลังอ้อน และน้องแม็กเวลเองก็ได้ลุกขึ้นมาตอบว่าแม็กได้ยิน baby baby บอกว่าอยากออกมา ก่อนแม่ซาร่าจะเคลียร์ว่าไม่มีน้อง เขาเนี่ยอยากให้มีน้องชายมาตลอด ตั้งแต่ไม่มีเอมิลี่แล้วเขาบอกว่าอยากได้น้อง พอมีน้องเอมิลี่เขาก็บอกว่าอยากได้อีกคน อยากได้น้องผู้ชาย น้องแม็กเวลก็บอกว่าแม็กเนี่ยอยากมีอีก 5 อัน แม่ก็ตอบทันทีว่าพอแล้วลูกเยอะไป เป็นคุณแม่ลูกสองที่สุด strong อย่างซาร่าคาซิงกินีค่ะ โดยเราจะเห็นว่าเธอนั้นก็เดินหน้าในการทำงานเต็มที่เพื่อหาเงินดูแลครอบครัว ดูแลลูกรักทั้งสองคน น้องแม็กเวล น้องเอมิลี่ ซึ่งเราก็จะได้เห็นโมเมนต์ต่างๆ ผ่านทางโซเชียล เมื่อแม่ซาร่ามีรอยยิ้มแบบนี้นะคะ เธอก็มีเรื่องหนักใจหลาย ๆ เรื่องค่ะ ล่าสุดนั้นก็เปิดใจว่าทำงานอยู่ไกล บางทีเนี่ยเราก็เศร้านะ ในความที่เราเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วไม่มีคนช่วยดูแล เราจะอยู่บ้านเฉย ๆ ดูแลเขาเป็นไปไม่ได้ เราต้องทำมาหากิน ดูแลเขา พยายามอธิบายให้เขาเข้าใจว่าแม่ไปทำงานนะ แม็กเข้าใจนะ เวลาแม็กอยากกินขนม อยากเอาเงินมาเติมเกม แม็กจะเอาเงินมาจากไหนบอกให้เขาเข้าใจ โตขึ้นเขาก็คงจะเข้าใจเรามากขึ้น เคยห่างสุดก็คือเป็นเดือนเลยนะ แม็กเนี่ยต้องเรียนก็ต้องเอาไว้ที่บ้าน คนเล็กเขาก็ต้องทำงาน แม่อยู่ด้วยก็เลยต้องพาไปด้วยทุกที่ เวลาที่เอาลูกออกมาถ่ายรูปขายของต่างๆ ในมุมเราเนี่ยเห็นว่าในทุกๆวันเป็นการค้าขายออนไลน์ขายของเขาเห็นแล้วเขาอยากมาจอยกับเรา เขาอยากมาช่วยเราเหมือนเขาเต็มใจที่จะช่วย และเป็นการที่เราได้ฝึกลูกรู้จักวิธีการทำมาหากินด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับซาร่าค่ะ